สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกมนะครับ แผนของพี่คือทำให้เธอหลับ หรือ Sleepdenly นะครับ มาจาก Sleep บวก Suddenly นะครับ หรือการนอนทันทีนะครับ เกมนี้นะครับมีทำขึ้นเพื่อส่งเสริมคุณภาพการนอนนะครับทำให้รู้เทคนิคการนอนนะครับ ว่านอนดียังไง นอนหลับไม่ดีเพราะสาเหตุอะไรนะครับ มาดูกันนะครับอ่าเกมนี้นะครับจะมีการ์ดอยู่ สาม ประเภทนะครับ การ์ดแรกปุ๊บนะครับ การ์ดนอนนะครับ คือหน้าที่ของเราคือกล่อมให้บุคคลที่อยู่ในในการ์ดนอนเนี่ยหลับนะครับ ก็คือการสะสมชั่วโมงการนอนให้เขาครบตามที่เขาต้องการนอนครับนะครับ ต่อไปครับการ์ดการ์ดอ่าการ์ดชั่วโมงครับ มันจะมีการ์ดชั่วโมงเป็นบวกชั่วโมง ลบชั่วโมงนะครับ ลบสีลบก็สีแดง อันนี้บวกนะครับ อันนี้ลบนะครับ อย่างเช่นการ์ดลบก็จะสีแดงนะครับ แล้วก็การ์ดทักษะนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ สีเทาๆเนี่ยนะครับ ก็เป็นทักษะในการเอ่อทำแกล้งอาจจะแกล้งคู่ต่อสู้ได้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายนะครับ โอเค เป้าหมายเกมนี้นะครับ คือทำให้บุคคลที่อยู่ในการ์ดนอนหลับนะครับ ตามชั่วโมงที่เขาต้องการนะครับ อย่างเช่น เก้า ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็ต้องหาการ์ดนะครับ มาวางการ์ดชั่วโมงเนี่ยที่ครบ อย่างเช่น เรามีอันนี้ สี่ ชั่วโมงวางเข้าไปนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงปุ๊บเป็น ห้า แล้วเนาะ ต่อไป สี่ ชั่วโมง อ่า อันนี้บวกเดียวนะครับ จะเป็นบวกลบก็ได้นะครับ อันนี้ก็รวมกันเป็น เก้า ชั่วโมงแล้วตามที่คนนี้ต้องการนะครับ แล้วเมื่อเมื่อคนนี้จะหลับแล้วผู้เล่นครับจำเป็นต้องอ่านนะครับว่าทำไมคนนี้หลับนะครับ อย่างเช่นเวนดี้นะครับ อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนอน เก้า ชั่วโมงนะครับ เพราะว่า หนึ่ง นอนตรงเวลา กินกล้วยก่อนนอน แล้วก็หลีกเลี่ยงมื้อหนักก่อนนอนนะครับ โอเค เมื่อเมื่อเอ่อเมื่อครบแล้วก็คว่ำไปเพื่อให้รู้ว่าคนนี้หลับเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ เกมคือเป้าหมายแค่นี้นะครับ คือทำให้เขานอนนะครับ แล้วก็ยังเหลือคนหนึ่งก็คือถ้าใครถ้าถ้าผู้เล่นสามารถกล่อมให้อีกคนหนึ่งหลับได้เนี่ยคนนี้นะครับ หลับได้ก็จะชนะทันทีนะครับ หรือเหลือชั่วโมงการนอนน้อยที่สุดนะครับ เมื่อเทียบกับผู้เล่นคนอื่นนะครับ ในกรณีที่ไม่สามารถทำให้หลับได้ทุกคนนะครับ ตอนหลังนะครับ โอเค อ่ะ เราลองมาเล่นกันนะครับ เกมนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าผู้เล่นสองคนน่ะ อาจสามารถเรียงได้ถึงสามเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ สามคนก็ได้ สองคนก็ได้ หรือจะสี่คนก็ได้ แล้วแต่ตามตกตกลงกัน แต่ถ้าผู้เล่น สามถึงสี่ คน แนะนำให้เอาสองคนก็พอครับ หรือจะสามคนก็ได้ แล้วแต่ตกลงกันนะครับ อ่า นะครับ โอเค ต่อไปครับ อันนั้นวิธีเล่นนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ การ์ดทักษะครับ ทักษะมันจะมีอะไรบ้าง หัวขโมยครับ ขโมยไง ขโมย ขโมยไปหมดเลยนะครับ อย่างเช่นขโมยผู้เล่นอีกคนเนี่ย สมมติอันนี้เป็นผู้เล่นอีกคนนะครับ ขโมยไปหมดเลย แล้วก็มารวมกันนะครับ อ่า แล้วก็สามารถที่จะลงได้นะครับ แล้วก็ให้ผู้เล่นคน คนที่ถูกขโมยเนี่ย หยิบการ์ดจากกองกลางเนี่ยห้าใบนะครับ ทุกครั้งที่ที่เริ่มต้นต้องหยิบการ์ดห้าใบนะครับ อันนี้ขโมยนะ ต่อไป lucky นะครับ lucky นะครับ ก็คือการ์ดโชคดีนะครับ สมมุติว่าได้ lucky ขึ้นมา แล้วก็ผู้เล่นนะครับ สามารถวางได้เลยครับ ก็และสรุปผลได้เลยทันทีว่าเวนดี้นะครับ อายุเจ็ดสิบเจ็ดปี นอนเก้าชั่วโมงเพราะโชคดีครับ อันนี้เหมือนการ์ดพิเศษนะครับ มีใบเดียวในกองครับ การ์ดป้องกันนะครับ อันนี้เป็นโล่นะฮะอืมป้องกันเนี่ยป้องกันยังไง ก็คือป้องกันการโจมตีจากผู้เล่นคนอื่นนะครับ ได้ทุกกรณีนะครับ ครั้งเดียวนะครับ ต่อการ์ดหนึ่งใบนะครับ ยกเว้น ผู้เล่นอีกคน ถ้าสมมุติว่าคนนี้ป้องกันการโจมตีแบบว่าลบชั่วโมงมาปุ๊บ ป้องกันปุ๊บ และผู้เล่นอีกคนนึงก็มีการ์ดแมว แมวเนี่ยสามารถสลายการป้องกันได้นะครับ ก็หักลบไปนะครับ ก็ทำให้การ์ดนี้พังไปป้องกันไม่ได้นะครับ ถ้ามีแมวอีกคนนึงมันมีแมวมาสลายการป้องกันนะครับ โอเค การ์ดสลับครับ สลับคืออะไร คือสลับการ์ดจากผู้เล่นอีกคนนึง สลับอีกคนนึงมาเลยนะครับ สลับนี้มาเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ โอเค นะครับ อ่ะ มันก็จะมีห้าใบครับสำหรับการ์ดทักษะนะครับ เราก็รวบไปใส่กองกลางไว้ก่อนปึ๊บ อ่ะ เราลองมาเล่นกันนะครับ วิธีตั้งก็คือทำแบบอันนี้ฮะสองอันสองอัน อันนี้แจกไพ่ห้าใบนะครับ เรากางโชว์ให้ดูเลย อ้าว มาเล่นกันผู้เล่นคนแรกครับ สมมุติว่า อ้าว คราวนี้เขามีห้าใบเลย เราลงเลย ลงกี่ใบก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็ครบแล้ว ตามที่แรกที่อธิบายครับ คือเก้าชั่วโมงก็อธิบายไปนะครับ ว่าคนนี้หลับเพราะอะไร เสร็จแล้วคว่ำปุ๊บ เรามีการ์ดสลับนะครับ กับการ์ด โล่ จะใช้ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ ถ้าไม่ใช้ก็หยิบสามใบนะครับ สมมุติใช้นะครับ อ่ะ ผมผม แต่ต้องมี ถ้าสลับต้องมี ต้องมีเหลือการ์ดหนึ่งใบในการสลับนะ อ่ะ สลับปุ๊บ นะครับ อีกคนหนึ่งผู้เล่นคนหนึ่ง สมมุติว่ามีการ์ดอย่างเงี้ยนะฮะ สลับปุ๊บ อ่า ถ้ามีป้องกันน่ะ ก็สามารถการสลับได้นะครับ แต่ดันไม่มีป้องกันหรืออะไรเลยนะครับ การ์ดนี้จึงเป็นผลนะครับ ก็เลยต้องสลับการ์ดปุ๊บอย่างนี้มานะครับ แล้วก็ไอ้ การ์ดอันนี้ อันนี้ก็ทิ้งไปนะครับ ในกองทิ้ง ใส่ไว้กองหนึ่ง กองทิ้งปุ๊บนะครับ ส่วนอันนี้ก็แลกไปนะครับ อ่า ต่อไปครับ ตาผู้เล่นคนที่สองนะครับ ในการเริ่มเล่นแต่ละครั้งต้องมีการ์ดห้าใบดังนั้น ผู้เล่นคนที่สองต้องหยิบการ์ดอีกสี่ใบครับ เพราะมีการ์ดโล่อยู่ใบเดียวนะครับ อ่า มาดูกันสี่ใบนะครับโอเคเขาได้อะไรบ้างมีเก้าชั่วโมงแปดชั่วโมงใช่ไหม ก็ได้หกนะครับ ปึ๊บ หกชั่วโมง เพราะว่าตอนนี้เป็นแปด สี่ สองนะครับก็เหลือสองชั่วโมงเนาะ แล้วทำอะไรต่อ มีการ์ดแดงๆเนี่ยสามารถที่ไปแกล้งเพื่อนคนอื่นได้นะครับไปลบปุ๊บวางนะครับ ปุ๊บวางนะครับก็คือเจ็ดชั่วโมงนะครับ กับลบหนึ่งลบ อ่าลบสองก็เป็นทั้งหมดตอนนี้เป็นสิบชั่วโมงแล้วนะครับ ลบเท่ากับบวกชั่วโมงไปนะครับ โอเค ต่อไปมีการ์ดป้องกันนายเดียวเขาจะทำอะไรเปล่าถ้าเขาไม่ทำอะไรมันทำอะไรไม่ได้แล้วครับไม่มีใครโจมตีก็หยิบเพิ่มอีกสี่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับโอเค วางไว้ก่อนปึ๊บอ่าพอมาการ์ดคนผู้เล่นคนแรกนะครับมีสี่ใบใช่ไหมหนึ่งสองสามอ่าไม่ใช่ห้าใบห้าใบเล่นต่อได้เลยนะครับ ถ้าทุกครั้งสตาร์ทนะครับมีต้องมีห้าใบนะครับอ่าสมมุติว่า อ่าอันนี้นอนแล้ว ก็เอาการ์ดเขียวๆก่อนนะครับสาม สามอันแรกหนึ่งกับสองเนี่ยหักลบและหนึ่งลบหนึ่งลบสองวางสามไปก็หักลบไปเลยมันจะได้ดูง่ายดีนะครับปิ๊บแล้วคว่ำเลยนะครับตอนนี้ผู้เล่นก็เหลือสะสมให้ได้เจ็ดชั่วโมง ตอนนี้มีสามนะครับสามวางไปปุ๊บนะครับ เหลืออะไรมั่งเนี่ย ลบสอง ลบสองก็ เราไม่ให้เขาหลับนะครับ <laughs> เราลบไปนะครับแต่ถ้าทางนู้นมีป้องกันก็สามารถป้องกันได้นะครับเราใช้อะไรดี เราใช้หัวขโมยครับขโมยคืออะไร อ่าคือหยิบผู้เล่นมาทั้งหมดเลยแต่ถ้าเขามีป้องกันก็สามารถป้องกันได้นะครับ แต่สมมุติว่าตะกี้มีป้องกันเนี่ยเห็นไหมอ่าสมมุติว่ามีป้องกันปุ๊บผู้เล่นคนที่สองเนี่ย ผู้เล่นคนที่สองเนี่ยใช้ป้องกันซึ่งการขโมยนะครับแต่ผู้เล่นแรกมีแมวแมว ทำลายโล่ได้นะครับปึ้ง ดังนั้นยังขโมยได้ครับปุ๊บ รวบมา <laughs> รวบมาเลยนะครับรวบมาเลยเสร็จแล้วก็ยังสามารถเล่นต่อได้นะครับ ตะกี้เอาใช้ป้องกันแล้วก็ทิ้งอ่าทิ้งไปนะครับอ่าเสร็จแล้ว มันเป็นเกมเร็วนะครับดังนั้นก็เจ็ดชั่วโมงก็จะมีสาม หก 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 หกแล้วเขาต้องการอันนี้ต้องการนอนเจ็ดชั่วโมงตอนนี้หกชั่วโมงใช่ไหม ก็บวกอีกสอง บวกสองก็เป็นแปด แปดลบหนึ่งก็เหลือได้เจ็ดอ่า โอเคผู้เล่นคนนี้ก็ชนะไปนะครับคนแรกนะครับเพราะว่า อันนี้นะครับเขากล่อมวิโอวิโอวิโอเลตนะครับอายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบปีนอนเจ็ดชั่วโมงเพราะว่าปิดไฟ ปราศจากมลพิษทางกลิ่น นั่งสมาธิ แต่ก็อาจจะต้องดื่มน้ำก่อนนอนนะครับทำให้อาจจะนอนไม่หลับได้เพราะว่าตื่นมา ไปปัสสาวะตอนดึกนะครับ อาจจะนะครับ แสดงว่าคนแรกก็ชนะไปครับ อืม แล้วเราก็ ก็ยินดีกับคนแรกนะครับ เข้าใจไหมครับ ก็เป็นเกมที่สร้างสรรค์เทคนิคนะครับในการนอนนะครับ แล้วก็รู้ว่าตัวเองไม่นอนไม่หลับยังไงครับ ถ้ามีปัญหาไงก็ติดต่ออาจารย์ manatee นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก หนึ่ง ห้า หก แปด ศูนย์ นะครับ